สวัสดีครับผมบอยครับคลิปนี้ก็จะมาวาดรูปเจ้านกฮูกในแบบน่ารักน่ารักให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก่อนที่จะไปดูครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับเราก็วาดรูปวงรีนะครับใหญ่ๆพอประมาณก่อนนะครับ เป็นรูปแนวนอนนะครับผมตามที่ผมวาดเลยนะครับแล้วก็แบ่งส่วนเป็นสี่ส่วนนะครับผม เสร็จแล้วครับด้านในนะครับ เราก็วาดรูปวงกลมนะครับทางด้านฝั่งซ้ายนะครับจากตรงเส้นที่เราแบ่งเอาไว้นะครับสี่ส่วนนะครับผม แล้วก็วาดอีกฝั่งหนึ่งครับวงกลมครับ ก็ให้เท่าๆกันนะครับขนาดเท่าๆกันกับทางด้านซ้ายของเราที่เราวาดไว้นะครับ พอเสร็จแล้วครับก็จะมาวาดปากให้เขานะครับวาดรูปวงรีแนวตั้งลงมานะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับก็วาดเส้นโค้งเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือปากของเจ้านกฮูกนั่นเอง เสร็จแล้วครับก็วงกลมนะครับเราก็วาดด้านในเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผม วงเล็กๆนะครับพอประมาณนะครับทั้งสองข้างเลยครับนั่นก็คือลูกตาดำของเจ้านกฮูกนั่นเองครับ แล้วก็ลากเส้นเฉียงขึ้นไปอีกทีหนึ่งครับปลายก็จะโค้งๆสักสองโค้งนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งทางด้านซ้ายก็เช่นกันครับแต่กลับด้านเอานะครับ แล้วก็ลบ สักหน่อยหนึ่งตรงวงกลมด้านในนะครับ ตาเขาก็จะดุๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วครับก็ตรงกระหม่อมเขานะครับลากเส้นโค้งเข้าไปนะครับ แล้วก็โค้งสักสามโค้งนะครับ อีกฝั่งก็เช่นกันครับทางด้านขวา ก็เน้นเส้นหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาวาดตัวให้เขานะครับแบ่งสัดส่วนให้ให้พอดีนะครับก็ลากเส้นโค้งลงมาครับ ตัวเขาก็จะป้อมๆหน่อยนะครับแล้วก็ลากเส้นโค้งนะครับสักสามโค้งนะครับแล้วก็หักเข้าไปนะครับ โค้งดัดเข้าไปอีกทีนี่ก็คือปีกของเขานั่นเองครับ ก็ลากเส้นโค้งอีกทีหนึ่งครับตวัดเข้าไปนะครับกินพื้นที่ด้านในเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับผม ส่วนปีกก็วาดโค้งเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ ลองวาดตามดูนะครับผมว่าน่าจะไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วาดเท้าให้เขานะครับ นิ้วเท้าก็วาดวงรีนะครับสักสามวงนะครับ ชิดๆกันนะครับเบียดๆกัน เท้าขวาก็เสร็จแล้วก็เริ่มด้วยเท้าซ้ายอีกทีนึงครับตรงแล้วก็มาวาดขนตรงท้องให้เขากันนะครับผมลองวาดตามกันดูนะครับง่ายครับเรียบร้อย แล้วก็มาวาดกิ่งไม้ให้เขานะครับลากเส้นแนวนอนครับเติมให้เขาหน่อยนึงเติมกิ่งก้านเติมใบไม้ ก็จะเป็นกิ่งไม้ท่อนไม้ที่หักๆนะครับผม ใส่ texture นิดนึง เราก็เติมใบไม้นะครับเป็นแบบเป็นฟอร์มแบบรวมๆนะครับให้เขา อีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ไปตัดเส้นกันต่อเลยครับก็ตามเคยครับผมก็ตัดเส้นด้วยปากกา marker นะครับ พอตัดเส้นเสร็จแล้วก็ลบยังลบครับแล้วก็ระบายสีตามใจชอบครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ เจ้านกฮูกน่ารักน่ารักที่ผมวาดให้ดูก็หวังว่าคงจะถูกใจและก็ดูกันจนจบนะครับผม แล้วก็คงหวังว่าคงจะเพลิดเพลินนะครับกับสิ่งที่ผมทำให้ดูนะครับใครที่วาดตามก็ขอให้วาดตามกันได้นะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการวาดรูปนะครับผมคลิปหน้าผมจะมาชวนวาดรูปอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมครับกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ